อ่านี่ครับพี่น้องครับพี่น้องเห็นสังเกตเห็นนะครับ งัวเฮานี่ถึงเวลาออกคอกครับ เพิ่นบ่ได้ออกคอกปกติมาหาหม่องนอนจังซี่ครับ ปกติหม่องนอนเป็นหม่องพื้นบ่ได้ครับ บัดนี้เพิ่นมายืนรอออกคอกยืนรอออกคอกยืนโดนเพิ่นบ่ได้ออกคอกเพิ่นก็นอนเลยครับนะแม่เพชรงาม นอนเลยครับเป็นการนอนที่บ่ถูกต้อง เป็นการนอนที่บ่ถูกสถานที่ลุกลุก ลุกเร็ว เออ เดี๋ยวก็เฮ็ดให้เป็นบาดเป็นแผลลุกขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องเบิ่งต้องแยง ต้องเบิ่งเขาครับนี่เพชรงามครับ พี่น้องเบิ่งครับความสมบูรณ์แข็งแรงของเขา ยืนขึ้นนะครับ เพิ่นลุกจากนอนที่นอน เพิ่นบ่ได้ออกคอกเพิ่นก็เลยยืนเคี้ยวอย่างยืนนี่เลยนอนอยู่นี่เลย นี่ความปกติครับตื่นขึ้นเพิ่นสิขี้สิเหี่ยว เอาถ่ายที่ขี้ให้พี่น้องดูหน่อยลูกเห็นไหม เนี่ยขี้ตรงนี้สมบูรณ์ นะ นี่ครับคือขี้สิเหี่ยว คือคนเฮานะครับคันคนเฮาตื่นขึ้นคันขี้คันเหี่ยวนี่คือร่างกายแข็งแรง นี่เป็นอีกอาการหนึ่งที่ต้องเบิ่งนะครับพี่น้องครับ อีกการหนึ่งต้องเบิ่ง มันเพิ่นลุกแล้วเพิ่นจะออกจากคอกคอก ออกจากคอกเขาก็ต้องเอาไปตากแดดครับพี่น้องครับ มาให้เดิน กลับหลังหัน เดินออกคอก มามามา พี่น้องสิเห็นครับเห็นป่ะครับเอาเอาเอามาลูก เนี่ยต้นไม้สามต้นนี่ครับพี่น้องครับ ต้นไม้สามต้นลักษณะนี้เขาคืออาศัยบริบทธรรมชาติ นี่แปลงป่าหญ้าแปลงป่าหญ้า ท่านเฮาปลูกปลูกอยู่หม่องเดียวๆเนี่ยเขาก็สิย่างวนอยู่ มันเฮ็ดให้ให้ยำหญ้าเพราะฉะนั้นผมอาศัยต้นไม้สองต้นนี่เป็นกำแพงกั้น งัวมันสิบ่ได้วนได้คันมันมานี่ท้ายก็ถึกนี่ คันมาทางนี้ก็ท้ายก็ถึกนี่เพราะฉะนั้นสิลงมานี่ถอยที่สุด เห็นบ่ครับนี่คือการอาศัยบริบทเฮาต้องการให้เพิ่นยืนอยู่หม่องมัน พื้นที่แข็งพื้นที่แข็งแล้วก็ บ่ให้กลับตัวกลับไปกลับมาได้แดดสิส่องได้สม่ำเสมอ ครับยามมื้อแลงก็ถูกแดดนี่ฮะ ปลูกไว้ เห็นบ่ครับผมอาศัยธรรมชาติเนี่ยต้นไม้สองต้น เป็นกำแพงธรรมชาติผมบ่ต้องไปเฮ็ดรั้วใหม่อีก เห็นบ่ครับ เสร็จกับบ่ายธรรมดา ฮะ ก็ประมาณสี่ห้าโมงครับคันแดดสภาพนี่ สี่ห้าโมง แต่ว่าคันฮอดเดือน เมษาก็เบิ่งอีกอากาศเทื่อหนึ่ง แต่ว่าสี่โมงเช้านี่บ่ควรต่ำ แต่ว่าช่วงนี้ก็ประมาณสี่ห้าห้าโมงนี่ได้ แต่ว่าช่วงเที่ยงนี่มันแดดหลายแดดหลายก็แพ้ เฮ็ดให้ไข้คือคนเฮานี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องครับ สภาพร่างกายเขาสิแข็งแรงคันเบิ่งแล้วเหี่ยวขี้ หลังจากตื่นนี่ ครับก็ สังเกตครับพี่น้องครับ สีสันดีครับ แม่เพชรงามเนี่ยเป็น เป็นแม่บอกที่ถือใจที่สุดครับพี่น้องครับ เลี้ยงงัวมากก็บ่เคยพอลักษณะนี้ครับ ของแปลกก็เลยซื้อมาไว้ ของแปลกเลยซื้อมาไว้ถือใจครับพี่น้องครับ ถือใจแม่เพชรงามครับ ครับเป็นของแปลกคอยเบิ่งคอยแย่งเอา ครับ